มาครับมาลองติดตามออเดอร์นี้กันดูนะครับ ก็สำหรับตอนนี้ก็เวลา 4 ทุ่ม 38 นาที สำหรับออเดอร์นี้เข้าเพราะว่า เดี๋ยวมาดูภาพรวมของทองคำมันก่อนนะครับ ออเดอร์นี้เป็นการเทรดทองคำ เห็นว่ามันทิ้งลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็ แดง 2 แท่งเลยนะครับ ภาพดี แดงลงมา 2 แท่งก็ผมอนุมานว่านี่เป็นการพักตัวของ นี่ถ้ามองเป็น ไม่ต้องใส่อะไรก่อนก็ M1 M2 M3 M4 เดี๋ยวทำนี้ดีกว่า M1 M2 M3 M4 M5 M6 M7 และการ พักตัวของ M8 เพราะตอนแรกผมคิดว่าน่าจะขึ้น M9 ได้สรุป ขึ้นไม่ไหว โดนตบกลับลงมาก่อน ก็มาคุมโซนกันต่อ ในการพักตัวของ M8 ก็ตรงนี้ใส่หัวโขนให้เป็น x non 2 นะครับ A B C A B C X A B C X ตัวนี้น่าจะปรับ x ได้ แล้วก็ ตอนนี้มาได้ทุน 20 ดอลลาร์ครับ ก็มาเทรดกัน ไม้นี้ถ้าโดนก็นอนครับ แต่ว่าโดนไม่โดนผมก็จะลงอยู่ดีครับ ก็ตั้งใจว่าเทรดแล้วก็ ลงไปใน YouTube เลย เพื่อจะบันทึกตัวเองด้วยนี่แหละ ไม่ได้จะมาโชว์อะไรหรอกครับ ก็เทรด มันๆครับ ก็เห็นการเด้งขึ้นมาเนี่ยครับ มันไม่ผ่าน 50% ของขาลงที่ลงมาเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็ มันเด้งเขียวขึ้นมาวันนี้ เขียวขึ้นมาแล้วก็พอลงมาเนี่ย มันดึงไส้กลับไวครับ แบบเหมือนจะเห็น ถ้าคาดการณ์ก็คือข้างในเนี่ยน่าจะเกิด direction ขาขึ้นตบกลับขึ้นมา เรามาวัดฟิโบดูก่อนว่ามัน เท่าไหร่ โอ้เอามาครับ ลงมาก็แต่ประมาณ 61.8 เลยนะ แต่ประมาณ 61.8 แล้วก็เด้งขึ้น เด้งขึ้น แล้วก็ทิ้งไส้ข้างล่างยาวเลยเนี่ย ผมจะอนุมานแบบนี้ว่ามันน่าจะเป็นการตีขึ้นของ direction ขาขึ้นข้างใน ก็เลยว่าจะไปหา buy หน่อยแล้วกัน ถ้ามีแรงซื้อกลับแบบนี้ แล้วก็มาเห็นการพักตัวเป็น non direction โป๊ะ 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 อย่างนี้ครับ ตอนแรกผมก็ตีอย่างเงี้ย ดูใน 30 นาที ผมตีไว้อย่างนี้ แล้วผมก็อาบน้ำ นี่อย่างนี้ มันตีไว้แบบนี้ แล้วก็ผมเห็นมัน เบรก เส้น trend line นี่ขึ้นมาได้แล้วแหละ แต่ว่า เห็นว่ามันขึ้นก็ ยังไม่มีจังหวะที่จะเข้าเทรด แล้วก็พอเห็นมันตั้ง up wave mono up เขียวได้ 2 แท่งสวยๆอย่างนี้ ผมก็มาหาจังหวะเข้าสั้นๆ เพื่อที่จะตามไปตรงนี้นิดหน่อย เอาเก็บสั้นๆครับ ก็ ตอนนี้ลุ้นลงมา มันลงมาแล้วมันดึงกลับแล้วผมก็เลยไล่ตรงนี้ไป 2 ไม้ แล้วก็ SL ไว้ที่ตรงนี้เลยครับลายนี้เลย แล้วก็มาตามกันดูครับ ตอนนี้ตั้ง TP ไว้ตอนนี้คร่าวๆที่แถว high เดิม ก็ RR ประมาณ 1 ต่อ 1 ต่อ 3 1 ต่อ 4 ประมาณนี้ครับเสีย 2 ดอล เล่นตรงนี้ <coughs> ลุ้นว่าจะได้ไหม ถ้าไม่ได้ก็ปิดครับ ปิดจอครับ นะ เดี๋ยวมันตั้งอันนี้ไว้ดีกว่า จะได้สวยๆ จะได้ดูง่ายๆหน่อย อย่างนี้นะ ตรงนี้ โอเค ประมาณ1 ต่อ 2เองอ่ะ โอเคครับ ประมาณ1 ต่อ 2.4 มานี่เดี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวมาอัปเดตต่อครับผม มาดูหลังจาก หยุดบันทึกไปได้ไม่นาน โดน direction ขาลงตบกลับลงมา ในภาพนี้ คาดว่าถ้าหลุดตรงนี้ก็ถอยครับ ก็กะเล่นเกมแค่นี้ มันเหมือนจะเด้งขึ้นได้ไม่สูง ก็เลย คิดว่าเตรียมตัวเก็บกระเป๋านอนครับ น่าจะ มีโอกาสโดนสูงครับไม้นี้ ก็ลุ้นต่อไปครับ เผื่อมันจะไม่โดนให้แล้วก็ ขึ้นได้ แต่ถ้าโดนก็ไม่เป็นไรครับ ค่อยว่ากัน setup หน้าแต่ setup นี้มันยังไม่ใช่ของเรา ก็ตามนั้นครับ โอเค เดี๋ยวเราลุ้นกันต่อครับ และแล้ว setup นี้ก็ ยังมีให้ <laughs> แต่ว่า ดูแล้วก็ นะครับ ก็ เห็นสภาพแล้วนะครับ แต่ว่าอย่าว่าไปครับ ก็แค่กราฟอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะ ดูต่อไปครับ ชิวๆ เราดูครับ แต่สภาพเนี่ยดูทรง <laughs> setup นี้ โอ้ ดู1 นาทีครับ มาโป๊ะเดียวโดนกับผมแน่นอน แต่ถ้าไม่โดนนะ นั่นไง เรียบร้อยครับ bye bye จบครับออเดอร์ในคืนนี้ เพราะงั้นไปนอนครับผม